สวัสดีครับ วันนี้ได้รวบรวมคำสอนชีวิตสร้างแรงบันดาลใจของบ๊อบ พร้อคเตอร์มาฝากกันนะครับ ซึ่งก็มาจากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นคำที่บ๊อบ พร้อคเตอร์นะครับ พูดในคลิปของเขา หรือว่าอาจจะเป็นพูดในงานต่างๆ ซึ่งเป็นคำที่จุดประกายชีวิตคุณได้ มาฟังกันครับ หนึ่ง ไม่มีปัญหาใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังในตัวคุณ สอง อย่าพยายามขอความช่วยเหลือโดยไม่คิดจะทำอะไรเลย จงเริ่มทุกอย่างจากตัวเองซะก่อน ข้อสาม หากคุณคิดบวกเกี่ยวกับสิ่งต่างๆมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันจะช่วยทำให้เซลล์สมองของคุณมีความถี่สูงขึ้น แล้ววันนี้คุณคิดอะไร คุณอยากได้ความร่ำรวย คุณคิดถึงอะไร ข้อสี่ จงทำในสิ่งที่คุณชอบมากกว่าทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ เพราะว่าสิ่งที่คุณชอบมักจะมีพลัง และคุณมักจะใช้เวลานานๆกับมันเสมอ ข้อห้า จงเป็นตัวของตัวเองเสมอ เพราะว่านั่นคือขุมพลังที่ดีที่สุดแล้ว และเป็นวิธีสร้างเสน่ห์ในการที่คุณจะดึงดูดใครสักคนเข้ามาในชีวิต ข้อหก จงเคารพตัวเอง และรู้ดีว่าคุณค่าของตัวเองคืออะไร ข้อเจ็ด คุณเกิดมาร่ำรวยอยู่แล้ว อย่าขัดขวางความร่ำรวยนั้นด้วยความกลัว ความสงสัย ข้อแปด จิตใจและร่างกายของเราสั่นสะเทือนด้วยพลังงาน เราสามารถควบคุมพลังงานได้ถ้าเกิดว่าเราควบคุมความคิดของเรา ดังนั้นการสั่นสะเทือนของเราจึงสามารถควบคุมผลลัพธ์ของเราได้ ข้อเก้า คุณรู้ไหมว่าชีวิตเริ่มต้นเมื่อคุณค้นพบเป้าหมายของชีวิต ลองคิดดูนะครับว่าชีวิตคุณมีวันสำคัญอยู่แค่สองวันเท่านั้น วันที่คุณเกิด และวันที่คุณค้นพบว่าคุณเกิดมาทำไม คุณจะอยู่โดยมีทิศทางของชีวิตและมีความสุข มีความหมายไปกับมัน หรือว่าคุณจะอยู่แค่ไปวันๆไร้ทิศทาง ซึ่งแน่นอนว่ามันเรียกว่าการไม่มีเป้าหมายในชีวิต แล้วเป้าหมายของคุณคืออะไร คนเรามักจะมีปัญหาในการค้นหาเป้าหมายตัวเอง เอาสมุดขึ้นมาและปากกาขึ้นมา ใช้เวลาแค่สิบห้านาทีต่อวันในตอนเช้าเท่านั้น ถามตัวเองว่าคุณรักที่จะทำอะไร เขียนมันลงไปจนกว่าคุณจะค้นพบเป้าหมายของตัวเองในที่สุดสักวัน นี่แหละคือวิธีการค้นหาเป้าหมายของตัวเอง เป้าหมายของคุณคือการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และเชื่อว่าทุกคนเกิดมาเพื่อทำอะไรสักอย่าง และเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถและพรสวรรค์เป็นของตัวเอง ซึ่งมันจะเบ่งบานหากเราเนี่ยเต็มใจค้นหามัน ทันทีที่คุณค้นพบเป้าหมายชีวิตตัวเอง คุณจะไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป เพราะว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคุณจะรู้สึกสนุกกับมัน เป้าหมาย วิสัยทัศน์และจุดมุ่งหมาย นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะค้นหา ข้อสิบ เป้าหมายคือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ วิสัยทัศน์คือการมองเห็นสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น และจุดหมายของคุณก็คือการลงมือทำทุกอย่างตามวิสัยทัศน์ที่คุณตั้งไว้ อย่าลงมือทำทุกอย่างทั้งที่ไม่รู้ว่าสามเรื่องนี้ของคุณคืออะไร จงค้นหามัน ข้อ สิบเอ็ด เราควรฝึกวิธีการตัดสินใจอย่างแน่วแน่และแม่นยำ และเราควรฝึกตัดสินใจให้เป็นนิสัย การสร้างนิสัยจะเปลี่ยนโลกของคุณไปอย่างสิ้นเชิง หากคุณมีนิสัยที่เข้าใกล้เป้าหมาย คุณก็จะสำเร็จมากขึ้น ชีวิตคุณจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว หากคุณใช้นิสัยที่เข้าใกล้เป้าหมาย การตัดสินใจเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องรับผิดชอบ ไม่สามารถเลื่อนทุกอย่างออกไปได้ และมันจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่ดีจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจ พวกเขาไม่กล้าตัดสินใจ คุณอาจจะคิดว่าตอนนี้คุณก็กำลังตัดสินใจอะไรสักอย่างอยู่ แต่คุณแน่ใจได้หรือเปล่าว่านั่นคือการตัดสินใจที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณอาจจะตัดสินใจในเรื่องเล็กๆ แต่ว่าคุณได้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญบ้างหรือเปล่าที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต คุณไล่ตามสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือเปล่า หรือว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือเปล่า นั่นแหละคือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ แต่ความจริงก็คือมีคนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจริงๆ รวมไปถึงคิดในแบบที่ตัวเองต้องการด้วย ได้ขับรถในแบบที่อยากจะขับ ได้เที่ยวในที่ที่อยากจะไป ได้อยู่ในบ้านที่อยากจะอยู่ ได้มีเงิน ได้มีเวลา มีทุกอย่างตามที่ตัวเองต้องการ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เป็นเช่นนั้น พวกเขาก็มักจะมีข้อแก้ตัวว่า ทำไมสิ่งนั้นจึงไม่เกิดขึ้นกับฉัน พวกเขาก็จะเล่าเหตุผลและข้ออ้างอันยืดยาว ซึ่งทุกข้อฟังขึ้นทั้งนั้น แต่เหตุผลยอดนิยมก็คือเพราะฉันไม่มีเงิน แต่ความจริงก็คือเงินหาง่ายมากถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่รู้วิธีและทักษะในการหามัน สิบสอง คนที่ตัดสินใจอย่างแน่วแน่และรวดเร็วคือคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และพวกเขามักจะได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ผู้นำทุกคนมักจะมีความสามารถในการตัดสินใจได้อย่างหนักแน่นและรวดเร็ว ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลหลักว่าทำไมพวกเขาจึงได้เป็นผู้นำ โลกนี้มีที่ว่างสำหรับทุกคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ผ่านทางคำพูดและการกระทำรวมไปถึงความรู้สึกอยู่เสมอ การเลือกที่จะไม่ตัดสินใจเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นตอนอายุยังน้อย และนิสัยนี้จะเริ่มติดถาวรเมื่อคนเหล่านี้เข้าไปเรียนชั้นประถม มัธยมปลาย และมหาวิทยาลัย และทุกคนมักจะถูกสอนในสิ่งที่ตามองเห็นนั่นก็คือความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่มองเห็นเท่านั้น แต่อับราฮัมลินคอล์นเขาบอกว่าการเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นไม่ถือว่าเป็นความเชื่อ ความเชื่อก็คือความรู้สึกและตัวตนภายใน ความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นจึงเรียกว่าความเชื่อ การตัดสินใจเป็นตัวตนหนึ่ง ซึ่งเรามองไม่เห็นมัน แต่ว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตเรามากมาย และการตัดสินใจเป็นการใช้ศักยภาพที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองมี ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ว่า จิตที่หยั่งรู้โดยสัญชาตญาณคือพรสวรรค์ จิตที่หยั่งรู้โดยตรรกะได้เพียงเป็นทาสของพรสวรรค์ แต่สังคมเรายกย่องทาสแต่ลืมพรสวรรค์ไป บ๊อบ พรอกเตอร์ท่านได้กล่าวไว้ว่าทาสก็คือระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าที่อยู่ในชีวิตของเรา รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส มันมีไว้ทำไม มันก็เพื่อช่วยให้เราสื่อสารกับโลกภายนอกได้ แต่รู้ไหมครับว่าโลกที่จับต้องได้นี้เป็นผลมาจากการกระทำในโลกที่จับต้องไม่ได้ก็คือจิตใจ หรือว่าจิตวิญญาณของตัวตนเรา และมันก็มาจากความเชื่อทั้งหมดเลย สิบสาม เรามีสติปัญญาสูงกว่า เรามีความสามารถในการทำความเข้าใจสิ่งที่ยาก ความจำเจตนาการ ความแน่วแน่เหตุผล ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนความเข้าใจในตัวเองที่มีอยู่ในตอนนี้ ทำไมคนส่วนใหญ่ชีวิตจึงไม่เปลี่ยน เป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนการกระทำในโลกภายนอก ทั้งที่พวกเขาควรจะเริ่มจากเปลี่ยนความเชื่อและมุมมองภายในตัวเองซะก่อน เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยที่คุณได้รับมาในวันนี้เป็นผลลัพธ์มาจากมุมมองความคิด ความเชื่อที่อยู่ภายในโลกที่มองไม่เห็น สิบสี่ ความสำเร็จสำหรับบ๊อบ พรอกเตอร์เป็นคำที่แปลก เอิร์ลไนติงเกลได้ให้คำนิยามนี้ไว้ดีมาก บ๊อบ พรอกเตอร์ได้กล่าวไว้ เขาบอกว่าคนจะประสบความสำเร็จเมื่อเขารู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน ตัวเองจะไปที่ไหน และกำลังก้าวเท้าไปยังทิศทางใดที่พวกเขาต้องการหรือเปล่า ใครก็ตามที่มีเป้าหมายและกำลังเดินทางไปยังเป้าหมายนั้น ก็ได้หมายถึงว่าพวกเขาได้ประสบความสำเร็จแล้ว แต่คนส่วนใหญ่คิดว่าจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีเงินเยอะหรือว่าไปถึงปลายทางที่ต้องการ แต่คุณจะมีเงินเยอะก็ต่อเมื่อคุณประสบความสำเร็จ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ความจริงเสมอไปทั้งหมดเลย แม้ว่าแม่ชีเทเรซาไม่ได้มีเงินเยอะ แต่เธอก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ข้อ สิบห้า จงให้ความสำคัญกับเวลา คุณกำลังนั่งปล่อยให้เวลาผ่านไปอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ เวลาเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ที่ทุกคนควรจะรู้สึกว่าให้ความสำคัญกับมัน บางคนบอกว่าฉันไม่มีเวลา แต่บางคนบอกว่าฉันมีเวลาเยอะเลย เราทุกคนล้วนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ทุกคนสร้างคุณภาพของเวลาไม่เท่ากันจริงๆ คุณลองคิดถึงภาพของนาฬิกาทรายในตอนนี้ สายที่อยู่ด้านล่างเปรียบเสมือนกับเวลาในอดีต แต่สายที่อยู่ด้านบนเปรียบเสมือนกับเวลาในอนาคต คุณไม่รู้เลยว่าสายด้านบนของนาฬิกาทรายเหลืออยู่เท่าไหร่ คุณรู้แค่ว่ามีทรายอยู่ด้านล่างแค่ไหน น่าสนใจใช่ไหมครับ ความคิดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือทรายที่อยู่ตรงกลางนี้ของนาฬิกาทราย ที่เหลือก็เป็นได้แค่ภาพลวงตา เวลามันผ่านไปแล้ว หากเราเนี่ยนั่งจมติดกับอดีต ก็ไม่สามารถที่จะมีเวลาในอนาคตที่ดีได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นจงใช้เวลาณปัจจุบันดีที่สุดก็คือตรงกลาง หลายคนเนี่ยกังวลในอดีต หลายคนกังวลในอนาคต แต่เวลาที่ดีที่สุดก็คือปัจจุบันขณะ สำหรับเรื่องของเวลามันไม่มีอนาคต ไม่มีอดีต เรามีแค่เวลานี้ ปัจจุบันนี้ คุณสามารถตัดสินใจได้แล้วว่าคุณจะใช้ชีวิตและเวลาของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ คุณก็จะเริ่มตัดสินใจทำอะไรดีๆกับชีวิตนับจากนี้ จงอย่าปล่อยให้เวลาสูญเปล่า คุณรู้ไหมว่าทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในตอนนี้ ทุกคนก็ต่างจะมีเวลาเท่ากันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นล่ะ คุณภาพของคุณเนี่ยทำให้มันต่างกันกับพวกเขาหรือเปล่า ทุกคนเนี่ยสามารถมีคุณภาพชีวิตผลลัพธ์ต่างกัน แค่ว่าเราจะทำอะไรกับเวลาที่เรามี อย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณสูญเปล่า ตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้ อย่ามัวแต่คิดถึงเรื่องที่ทำผิดพลาดไป ให้คิดว่าฉันเนี่ยทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง รักตัวเองให้เยอะขึ้นอีกนิด เกลียดตัวเองให้น้อยลงอีกหน่อย และคุณจะพบว่าตัวเองมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ จงตัดสินใจในวันนี้ว่าคุณจะมีคุณภาพของเวลา สิบหก ปัญหาที่คนส่วนใหญ่มักจะพบเจอกันก็คือ ความเชื่อมั่น มั่นใจในตัวเอง ความไว้วางใจในตัวเอง ปัญหานี้มันเกิดขึ้นและก็กลายเป็นคลื่นใต้น้ำของแต่ละคน คนเหล่านี้เป็นทุกข์จากความสงสัย และความไม่แน่ใจในความสามารถพรสวรรค์ และศักยภาพของตัวเอง บ๊อบ พร้อคเตอร์ ท่านได้กล่าวไว้ว่า สิ่งที่พวกเราทุกคนพึงจะมีก็คือ ความสามารถที่จะไว้วางใจในตัวเอง เราทุกคนจะมาถึงจุดหนึ่งที่เข้าใจว่าความริษยา อิจฉา นั้นโง่เขลานัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ลอกเลียนแบบ มันเปรียบเสมือนกับการฆ่าตัวตายที่เราจะไปอิจฉาใครสักคน ริษยา เพราะฉะนั้นหลายๆคนอิจฉาริษยาคนที่เก่งกว่าในสายงานเดียวกัน ไม่ชอบคนที่เก่งกว่าในสายงานเดียวกัน คุณรู้ไหมว่าเหมือนกับการบอกตัวเองว่า คุณไม่รู้ว่าคุณมีความสามารถที่จะมีศักยภาพเท่ากับคนคนนั้นหรือเปล่า นั่นแหละครับทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดและทุกข์ทรมานที่สุดเลย ดังนั้นคุณเลยอิจฉาพวกเขา เพราะคิดว่าพวกเขาสามารถทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ แน่นอนว่ามันเจ็บใจมากๆ ความจริงก็คือถ้าเขาทำได้ คุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความริษยาคือความโง่เขลา การลอกเลียนแบบความริษยาคือการฆ่าตัวตาย คุณรู้ไหมว่าโลกจะเคลื่อนไปไม่เหมือนเดิม หากคุณเนี่ยไม่มั่นใจ หากคุณเนี่ยไม่ไว้วางใจในตัวเอง มันเป็นเรื่องจริงที่คุณไม่สามารถได้รับในสิ่งที่คุณไม่มั่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้มีความสำคัญหมด หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปจักรวาลจะไม่สมบูรณ์ แน่นอนว่าคุณมีเป้าหมายชีวิตแต่คุณไม่มั่นใจ มันก็คงไม่สมบูรณ์ที่จะไปดึงดูดอะไรก็ตามกลับเข้ามาหาคุณ ทุกสิ่งในจักรวาลนี้เคลื่อนที่ไปอย่างแน่นอน ผ่านพลังงานแห่งความคิด ความรู้สึก ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะอยากเหมือนคนอื่น เพราะว่าเราทุกคนล้วนเป็นคนพิเศษ เราไม่เหมือนใคร เราไม่จำเป็นต้องดีกว่าใคร หรือว่าแย่กว่าใคร แต่เราพิเศษในแบบของตัวเรา อย่าสงสัยในตัวเอง แต่จงเพิ่มความมั่นใจว่ามีบางสิ่งในตัวเราที่คนอื่นก็ไม่สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เราทุกคนล้วนที่จะแตกต่าง ส่วนความสงสัยในตัวเองจะตรงกันข้ามกับความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นเกิดจากความเข้าใจ เช่น คุณมั่นใจว่าคุณสามารถขับรถได้ คุณอาจจะมั่นใจมากจนสามารถคุยโทรศัพท์ไปด้วย ณ ขณะที่คุณกำลังขับรถ และคุณก็ขับรถไป ห้าถึงหก ซอย โดยที่คุณเนี่ยไม่รู้ตัวเลย มันก็คือความมั่นใจ มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะให้ความสนใจกับบทสนทนาทางโทรศัพท์ก็ตาม ความมั่นใจเกิดจากประสบการณ์และเวลาที่คุณฝึกฝนมัน เมื่อคุณเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และมีความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น คุณก็จะมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง ที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากทำมากขึ้น เพราะหากไม่มีความมั่นใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นั่นแปลว่าคุณยังขาดความรู้ในเรื่องนั้นๆ คุณก็แค่ศึกษาและเรียนรู้มันเพิ่มเติม จงอย่าได้สงสัยในตัวเอง แต่จงลงมือทำให้มากที่สุด และเมื่อใดก็ตามที่คุณสงสัยในตัวเอง จงเข้าใจว่าต้นเหตุในความสงสัยนั้นไม่ได้เกิดจากตัวของคุณเอง แต่มันเนี่ยเกิดจากความไม่เข้าใจในตัวตนของตัวเองต่างหาก จงเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง การเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ สุดท้ายแล้วความมั่นใจในตัวเองจะกำจัดความสงสัยในตัวเองของคุณออกไปในที่สุด และนี่ก็เป็นภาพรวมคำสอนชีวิตทั้งหมดของ บ๊อบ พร้อคเตอร์ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการรู้จุดประสงค์ของตัวเอง การใช้ power นะครับในการใช้การตัดสินใจ การที่จะสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินเสมอไป แต่สำเร็จก็คือคุณกำลังเดินทางต่างหาก และแน่นอนว่าคุณค่าของเวลาก็สำคัญมากๆ รวมไปถึงการสงสัยในตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณมีมันมากกว่าความมั่นใจ ก็ไม่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ โดยทั้งหมดนี้จะเกี่ยวกับการค้นพบเป้าหมายชีวิตด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นคำสอนชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ